แล้ว ได้แล้ว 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 ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ไปตากผ้า เห็นกล่องวางอยู่หน้าห้อง มาเบิ่งดูมันสิเน่าบ่ <laughs> มาแกะกล่องเบิ่งดู เยินมาเลยอ่ะ โอ้ย กลิ่นออกเลยอ่ะ โอ้ย ได้กลิ่นมาเลยอ่ะ โอ้ย มีเน่าอยู่เด้นี่ เอาพลาสติกห่อ มันเอาพลาสติกห่อ มันเลยได้กลิ่นเน่า บอกว่าอย่าเอาแนวห่อ พลาสติกห่อ เอาถุงยาง เอาไอ้กระดาษห่อ <laughs> โอ้ยเนาะ มึงได้จักดอกนี่ ตะลิโตนซาดแท้ ตะลิโตนคนส่ง โอ้ย มันฮ้อน มันเอา โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เสียดายเด้ อยากลองเบิ่ง แม่มันเน่า มันฮ้อน มันเอาเนาะ โอ้ย บ่คุ้ม บ่คุ้มเลยนี่ เสียดาย มีแต่ดอกงามๆ เยอะๆ นั่นไง มันเน่า เนี่ย ได้กลิ่นมันออกมาเลยล่ะ เมื่อกี้หอบกล่องเบิ่ง บอกว่าอย่า ยังจะเอา <laughs> บอกเอากระดาษไปเอาพลาสติกห่อ มันก็อาบตัว บอกว่า อุตส่าห์แบบว่าบ่ให้เอาใบตองห่อแล้ว ยังมาเอาพลาสติกห่อ มันก็อับตัวนี้ บอกว่าเอากระดาษห่อ กระดาษห่อ โอ้ย บ่ฟังกันเลย <laughs> จ่ม เขาส่งมาให้ก็ดีแล้วเด้นี่ จ่มให้เอื้อยกับหลาน ขนาดส่งมื้อวานนี่นี่ ยัง โอ้ย ยังเน่า ได้กลิ่นแล้วล่ะ กลิ่นมันออกมาเลยน่ะ เนี่ย ดอกมันเน่า ให้แยกออกก่อน โอ้ย เสียดายมึงเนี่ย มีแต่ดอกงามๆ เขาคัดให้ดอกมา โอ้ย ลุงรู้อย่างงี้แบบว่าให้เขาล้าง นี่อยู่พุ้นดีกว่า โอ้ ดูดิ มันเน่า บ่คุ้ม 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 เสียดาย นึ่งไว้แล้วก็กลับบ้านไปกินดิ ยังได้แซ่บกว่านี้อีกเลยนี่ โอ้ย เห็ดปวกมึงเนี่ยเต็มถาดอุยุอยู่ เน่า เน่าหลายดอกอยู่นั่นน่ะ เนี่ย มันไม่กินอ่ะ เสียดาย เสียดายเด้ มันฮ้อน อากาศมันฮ้อนอะเนาะ โอ้ย คัดอันเน่าๆ ออก อัน โอ้ย เน่า มันโดนน้ำหรือเปล่า บ่แน่ใจ มันก็เลยแบบ นี่ มันบ่แห้งหรือเปล่า มันคือ นี่ โอ้ย เสียดาย แต่ก็ได้อยู่นี่ เนี่ย ดอกงามๆ เนี่ย ก็สิได้ล้างแกงเลยล่ะนี่ กินแกงเห็ดปวกนี่ละลูก ใช่ ตี้ แกงเห็ดปวกเนาะ ได้ไหม
ได้
กินแกงเห็ดโคนนะ เย็นนี้ไง ลูกบอกว่าเย็นนี้กินอะไร บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนแล้ว ข้อยสิได้ล้างเห็ดอีกได้บาดทีนี้ โอ้ย งานยากข้อยอีกแล้ว เสียดายเน่าไปตั้งหลายพุ้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ เลยนี่ เพิ่นเก็บมาได้ยามมื้อเช้า บัดยามบ่ายเพิ่นก็ส่งมาให้เลยจั่งซี้นะ เอื้อยลาวไปเก็บดอกงามๆ มาให้ เออ มันก็มีเน่าอยู่อะ ก็เสียดายอยู่ เสียดายดอกเน่า ก็โอเค ก็อันนี้อยู่เบิ่งแหน่ ดอกงามๆ ล่ะ เฮ้ย ได้กินแล้ว